อันดามันแข่งสิบเอ็ด มียี่สิบเจ็ดคะแนน ดากอนนะครับวันนี้เอาชนะ ไปสามประตูต่อศูนย์นะครับ สลึมสลือนะครับอันดับเจ็ดมียี่สิบคะแนน ทีมคุณบีนะครับ อยู่อันดับแปดมีสิบเก้าซุปยังชุมมีสิบเก้า ซุปยังชุมนี่แข่งสิบนัดนะครับส่วนทีมคุณบีแข่งสิบเอ็ดแข่งเก้านัดมีสิบสามคะแนนอยู่อันดับสิบสอง แล้วก็คานอยู่อันดับสิบสามนะครับ เม้งอยู่อันดับสิบสี่นะครับมีสิบเอ็ดคะแนนแล้วก็ปีเตอร์แพน อยู่อันดับสิบห้านะครับมีเก้าคะแนนเซียเบจิกสิบหก สิบเจ็ดก็เป็นชนแลนด์ที่แข่งอยู่กับห้วยร่วมนะครับอันดับสิบแปด ไปกับชนแลนด์แหมจะแตะลอดดาบเพื่อนให้ไปด้านใน ห้วยร่วมตัดบอลได้ครับยก จังหวะนี้ต้องเคลียร์ไปก่อนครับห้วยร่วม เข้าไปตรงกลางครับเจ้าอา อาถ่ายบอลมา ใช้จังหวะนี้ไปคนหนึ่งโดนแซะไว้จังหวะนี้ได้ฟาวครับ กรรมการว่าไงครับจังหวะนี้ ครับชนแลนตั้งเกมขึ้นมาโดนแซะไว้ได้เอาละครับ โอกาสเยอะขึ้นนะครับทางฝั่งห้วยร่วมนะครับ เอาละครับได้ประตูตีเสมอนะครับทางฝั่ง พี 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 ครับ
นี่ความฝันของผมอะ ถ้าเหมือนเมื่อก่อนเมาเนี่ยผมไม่กล้าบอกใครหรอกว่าผมฝันอะไรอะอ่า มีแต่คนนั้นน่ะมีแต่คนน้ำ สีหนึ่งกูสีหนึ่งพี่อาสีหนึ่ง ใช่เยี่ยมกูฝัน แล้วพี่เจี๊ยบแซวเนี่ยนะไม่นั้นเจ้ามือจะได้นั่ง